การบริโภคพลังดั้งเดิมในเมืองนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โดยมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการเปิดเผยความจริงในจักรวาล การทำลายเกราะต้องดำเนินการจาก3ทิศทาง พร้อมกัน ซึ่งเป็นวิธีที่สามารถนำไปสู่ผลสำเร็จในการปลดปล่อยพลังแห่งความโกลาหล การต่อสู้เพื่อแย่งชิงหลักฐานดั้งเดิมของเชียนห่วง เป็นการแข่งขันที่สำคัญยิ่งในการพิสูจน์ความสามารถ และการพัฒนาของตัวละคร การใช้พลังของ Hellfire Burning Heaven ทำให้ศัตรูประสบกับประสบการณ์ความแข็งแกร่ง ซึ่งนี่คือการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการจบการต่อสู้โดยเร็ว เย่ฟานขับเคลื่อนโดยความปรารถนาที่จะกลับบ้าน แต่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่สำคัญนี้ได้ ความเข้าใจผิดและความตึงเครียดระหว่างตัวละครต่างๆทำให้เกิดการปะทะกันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้จะไม่มีความแค้นที่ลึกซึ้ง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร และการมีส่วนร่วมในการต่อสู้เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเรื่องราวและความตึงเครียด การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่โลภนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิต และการเตรียมตัวสำหรับอนาคต การเตรียมตัวในด้านต่างๆ เช่นการฝึกฝน และการวางแผนจะช่วยให้สามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ